ทุกศาสนา ยกเว้นศาสนาพุทธ เนาะ ซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่าง หักมุม นะ ไม่ว่าศาสนาใดในโลกนี้ล้วนเหมือนกัน เหมือนกันยังไงศาสนาอื่นเขาเป็นเรียกว่าอัตมัน ปรมาตมัน เพียงศาสนาพุทธเนี่ยพุทธศาสนาเท่านั้นที่เรียกว่าสุญญตา อนัตตา เนาะศาสนาพุทธเนี่ยนะ ซึ่งเป็นศาสนาที่โดดเด่น ทำลาย กิเลสทำลายความเชื่อ ทำลายทิฏฐิ คำพูดคำสอนของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เรียกว่าเป็นสัจธรรมไม่ใช่ความเชื่อ นะ เดี๋ยวจะอธิบายคำว่าปรมาตมันอัตมันบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ นะ มหาอัตตาเนี่ยปรมาตมันอัตมันเรียกว่ามหาอัตตาอัตตาใหญ่ เหมือนเราทำความดีถึงขั้นสูงสุดนะ ตายไป ก็จะไปรวมอยู่กับ พระเจ้ากับสิ่งที่เรานับถือเรียกว่าอาตมันมหาอัตตาหรือปรมาตมันนั่นคือศาสนาอื่น ศาสนาคริสต์ก็ไปรวมอยู่กับพระเจ้า นะ ศาสนาอิสลามก็พระอัลเลาะห์ไปรวมอยู่ที่นั่นเนาะ ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูก็ไปรวมอยู่กับพระศิวะมีเพียงศาสนาพุทธหรือพุทธศาสนาของพวกเรานี่แหละที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นสุญญตาเป็นอนัตตา นะ และหลวงตาจะมาย้ำเรื่องว่า พระธรรมคำสอนนี้เป็นสัจธรรมไม่ใช่ความเชื่อ สัจจะพวกเราจะเรียกได้ยินบ่อยๆว่าสัจจะแปลว่าความจริงนะ แต่สัจธรรมเนี่ยสัจธรรมที่พระเจ้าพูดเนี่ยสอนเนี่ย เรียกว่าเป็นอันเดียวเป็นหนึ่งเป็นเอกตาคือไม่คลาดเคลื่อน นะ สิ่งที่พระองค์พูดเนี่ยล้วนนะเป็นความจริง สิ่งที่เป็นความจริงถ้าไม่เกิดประโยชน์พระองค์ก็ไม่พูดเพราะนั้นพระธรรมคำสอน ถึงเรียกว่าเกิดประโยชน์มหาศาลต่อสัตว์โลกต่อมนุษย์นะ สัทธาเทวมนุษย์สานังเห็นไหม นะ เป็นครูของเทวดาและสัตว์ทั้งหลายเนาะ พระธรรมคำสอนเนี่ยเนาะ เป็นสัจจะไม่ใช่ความเชื่อสัจธรรมพวกเราชาวพุทธเนี่ยไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อพระองค์หรอก พวกเราเนี่ยนะ เพียงแต่ศรัทธา แต่เข้าไม่ถึง นะ ไม่ได้เชื่อพระองค์จริงๆหรอกไม่ได้เห็นตามพระองค์จริงๆหรอก เพียงแต่พูดเฉยๆทำไมถึงพูดอย่างเงี้ย เหมือนพวกเรามาบวชเนี่ย ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยพวกเราไม่ได้เชื่อพระองค์หรอกเชื่อความคิดของตัวเราเองความเห็นของเราเองแต่เชื่อเหมือนเชื่อเหมือนศรัทธาแต่เต็มไปด้วยความสงสัยในพระธรรมคำสอน สงสัยในพระพุทธเจ้าเชื่อไหม แน่นอน 1,000,000% เลย เพราะว่าพวกเราปฏิบัติไปสงสัยไปตาเคยอุปมาเหมือนเราจะมาบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย นะ เราอยู่กรุงเทพเนี่ย เราไม่เคยมา เราก็เดินทางมา จะออกจากกรุงเทพเนี่ยกว่าจะถึงอุบลเนี่ย นะ พวกเราก็เต็มไปด้วยความสงสัยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ใช่ไหม แม้แต่ ถึงช่องเม็กเนี่ย พวกเราก็ยังสงสัยมันจะเป็นยังไงเนาะอะไรเนี่ยเห็นไหม ขนาดเข้ามาถึงบ้านเรือนศรีดาเนี่ยเราก็ยังยิ่งสงสัยเข้าไปอีกเห็นไหม ปุ๊บเข้ามาพอเราเข้ามาถึงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย ความสงสัย ขณะเวลาเดินทางมาเนี่ยสูญสิ้นไป หายไปไม่ได้ละนะ เมื่อถึงปลายทางจุดหมายแล้ว อ้าวแต่ก็ยังสงสัยเพราะว่าเรายังไม่ได้เดินดู ฮะต้องใช้เวลานิดหน่อย ฮะ พวกเราถ้ามองภาพระลึกไป ถึงพระพุทธเจ้าตอนตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์ก็ใช้เวลา7 สัปดาห์ นะ นั่งทบทวนเรียกว่าพวกเราจะใช้คำว่าเสวิมุตติหรืออะไรก็ตามที่จริงเนี่ยท่านอนุโลมปฏิโลมซึ่งมันเป็นความ ลึกล้ำลึกซึ้งเกินกว่ามนุษย์ที่จะเข้าถึงได้เข้าใจได้ พระองค์จงคำนึงถึงว่าพระธรรมที่เราตรัสรู้เนี่ย นะ จะไปสอนใครไปบอกใครนะ ที่จะมี นิสัยวัฒนาที่มีปัญญาที่สมควรแก่ธรรมที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ย 7 สัปดาห์ 7 สัปดาห์ก็เกือบ2 เดือนนะ เห็นไหม แต่ไม่ได้สงสัยในธรรม ไม่ได้สงสัยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ สงสัย ที่มาถึงแล้วยังไม่ได้สงสัยสงสัยถึงบ่อน้ำพระอินทร์สงสัยอยู่ว่าอะไรเป็นอะไร เข้าใจไหม อะไรอยู่จุดไหนพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน อันตรัสรู้นี้ ลึกซึ้งเกินไป จนกว่าจินตนาการของมนุษย์จะเข้าถึงได้นักปฏิบัติธรรมหรือ พุทธบริษัทเนี่ยไม่เข้าถึงยังสงสัยอยู่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เห็นไหมจึงได้พลาดทำความผิดมาผิดนะ จึงได้ทำความชั่วอยู่นะ ด้วยกิเลสตัณหาด้วยความลังเลสงสัยอยู่เรียกว่านิวรณ์ตกอยู่ในนิวรณ์ห้าอยู่ เห็นไหมถ้าเป็นภาษาบาลีนี่เรามาพูดแบบพระสิ้นคิดดูหลวงตาไม่ใช้คำว่านิวรณ์ห้าหลวงตาใช้คำว่าความคิด นะ เรายังติดอยู่ในวังวนของความคิดเหมือนเดิมลีตัวหนึ่งคืออุปสรรคยิ่งใหญ่ในชีวิตคือความคิดของเราเองเห็นไหมความคิดนี่เป็นม่านบังปัญญาที่หลวงตาพูดเป็นม่านบังความแจ้งรู้แจ้ง